สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่เชอมีสวัสดีเพื่อนๆค่ะ มินดาสวัสดีเพื่อนๆกันค่ะอุยสภาพค่ะเพื่อนๆจ๋าฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ เราอยู่กันที่อ่างเก็บน้ำท่ากระบากค่ะนู้นอ่างอ่างเก็บน้ำอยู่ทางด้านนู้น แต่ว่าเราอ่ะมาน้ำตกลับ นี่นี่น้ำตกลับอยู่ทางด้านหลังเราเลยนะ คนเล่นกันอยู่เต็มเลยอะน่าจะไม่ลับแล้วล่ะ <laughs> เดี๋ยวเราจะขอเติมพลังกันก่อนด้วยนี่เลยพ่อทำอาหารแคมปิ้งให้เราโจ๊กต้มใส่มาม่าใส่ไข่อุ้ยสุดยอดมากเลยนะเด็กๆบ้านนี้ชอบเมนูนี้มากๆค่ะ นี่เลยโอ้โหฉ่ำๆหม้อใหญ่ๆเลย ส่วนเจ๊อ้วนนี่นี่นี่พ่อเป่าให้ลูกๆอยู่นะคะอ่ะเจ๊อ้วนก็มากับเรานะ เจ๊อ้วนก็เดินชมวิวช้อปปิ้งอยู่แถวเนี้ยค่ะเพื่อนๆ เจ๊อ้วน relax ผ่อนคลายแล้วได้กินนมกินน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราขอเติมพลังก่อนนะ แล้วเดี๋ยวจะพาเด็กๆลงไปเล่นน้ำกัน เย้สองสาวเจ๊อ้วนสามสาว
แล้วค่ะ
อ่ะเกาหัวยิกยิกแล้วค่ะ <laughs> อยากลงแช่น้ำแล้วค่ะ มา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 ลูกมาเร็วเดี๋ยวให้พ่อจูงมือนะเชอมีน่ะนั่นค่ะเป้าหมายของเรามีน้ำตกลับน้ำตกลับนะคะ ที่เป็นก้อนหินเยอะๆเนี่ย ไม่ลึกนะ เด็กๆเล่นได้สบายมาก
ตาตา
พี่เชอมีเจ๊อ้วนมา
ตา ตากาเออเออเออชอบ
นี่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  อ่ะเจ๊อ้วนเดินตามพ่อไปแล้วค่ะเชอมีป้ายระวังล้มลูกระวังล้ม
ใช่ไหม
พ่อจับด้วย
วนลงไหม
นั่นค่ะเป็นธารน้ำตกไหลลงมาจากด้านโน้นนะคะ
ครับ
เจ๊อ้วนไปกินน้ำเจ๊อ้วนกินน้ำมินดา เห็นไหมเออ
พัสดุร้อยเก้าเก้าอะไรหมูร้อย
มีไปแล้ว เป็นไงเชอมี
ไม่ลึกไม่ลึกไม่ลึก
สุดยอดไหมเชอมี
มาขาย
เกาะพ่อเป็นปิงเลยเอาเจ๊เจ๊อ้วนก็อยากลงน้ำนะคะ ก็กล้าๆกลัวๆค่ะ มินดา มินดาเราเอาไงมินดา มินดาอ่ะมินดาแม่พาลงน้ำเร็ว
พ่อจัดการอ้วนก่อนเธอมีนั่งนี่
ตอนนี้พ่อจะไปหาเจ๊อ้วนนะคะ พ่อไปกอดเจ๊อ้วน เจ๊อ้วนหนี เจ๊อ้วนไม่อยากลงน้ำพ่อ เจ๊ไม่อยากลงน้ำค่ะอุ้ยพ่อพาพี่เชอมีขึ้นภูเขาไปแล้ว
นั่งนั่งนั่ง
พ่อเจ๊อ้วนก็อยาก อยากไป
ดี
พ่อพ่อดูเจ๊อ้วนกลางขาอยู่
ไม่งั้นกาเผื่อไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย
เชอมีไว้ภูเขา แล้วก็ไปอุ้มเจ๊อ้วนเลยเจ๊อ้วนตัวสั่นพ่อกล่อมเจ๊อ้วน พ่อกล่อมเจ๊อ้วน ใช่ใช่พี่เชอมีอยู่บนโซฟาใหญ่ ส่วนเจ๊อ้วนมาเอ๋เอ๋กับพ่อเห็นไหมคะ เจ๊อ้วนมาชมวิวเป็น baby ค่ะมินดาดู เจ๊อ้วนอาเอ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 พ่อเอเอเจ๊อ้วน <laughs> พ่อเอเอเจ๊อ้วนนะคะ เจ๊อ้วนอย่าหลับนะลูกนะ พี่เชอมี น้องมินดาก็เช่นกันนะคะ แม่วางไม่ได้เลย โอ้ยดูธารน้ำตกไหลเย็นมาก ลูกเอาเท้าเหยียบพื้นเร็วเอาเท้าเหยียบพื้นเอาเท้าเหยียบพื้น เอาเท้าเหยียบพื้นเร็วเอาเท้าเหยียบพื้น โอ้ยคนอะไรไม่ยอมไม่ยอมเหยียบพื้นค่ะ เกาะพ่อเป็นปิงเลยอะ โอ้ย เธอลอยน้ำพี่เธอลอยน้ำ
ลอยได้นี่คนอะไรลอยน้ำได้
มินดาพี่เธอลอยน้ำพี่สาวลอยน้ำ
ลอยได้นี่ เต็ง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 โอ้ลอยน้ำได้ลอยน้ำได้โอ้เต็ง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 โอ้ลอยน้ำได้โอ้
เอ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 ในน้ำเอในน้ำ พี่สาวลอยน้ำ อุ้ยกางเกงพองกางเกงพองเป็นลูกโป่ง
ไหนขยักลอยตัวอะไรตัวอะไรวะไฟคนนี่หว่าว่าตัวอะไร
พี่พี่เธอพี่ดำน้ำพี่ดำน้ำ อ่ะเจ๊อ้วนเดินมาแล้วเจ๊อ้วนเดินมาอยากมาหาเรานะคะหรืออยากข้ามฝั่งไม่รู้เจ๊อ้วนอะ ว่ายน้ำโอ้ยโอ้โหโอ้โห ว่ายน้ำผิวไหวมากผิวไหวมาก
มีน้ำมาไหมว่ายน้ำไหมพ่อไหม
ผิวไหวสุดๆไปเลย
มาว่ายน้ำมา
อ่ะชามีนั่นแหละดิดขาดิดขาดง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 ชามีดงดง ดิดขาดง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 โอ้ยเจ๊อ้วนอยู่ทางนี้นะคะให้กำลังใจน้อง เจ้อ้วนให้กำลังใจน้องอ่ะชามีเออดิดขาอย่างนั้นแหละลูก ตีขามันกบอะค่ะปองแป้ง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 ดอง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  โอ้โห นักว่ายน้ำทีมชาตินะคะ พ่อจะดำน้ำไปหาพี่เชอมีดูสิว้ายมินดาดูตัวอะไรแหวกว่ายเชอมีแหวกว่าย สัตว์ประหลาดใต้น้ำ อุ้ยนี่พ่อสัตว์ประหลาดใต้น้ำ ไปหาพี่เชอมี โอ้ไปแล้วค่ะไปเป็นเรือ ไปเป็นเรือให้พี่เชอมีแล้วค่ะ บุ๋งบุ้ยบุ๋งบุ้ยธรรมชาติสวยงามเสมอค่ะนู่นท้องฟ้า
แม่สนุก
ค่ะสนุกค่ะดูเจ๊อ้วนเจ๊อ้วนหายไปไหน อู้ยเจ๊อ้วนอยู่บนภูเขานั่นน่ะเพื่อนๆ
ไหน
โน่นมินดาเห็นไหมตัวเล็กๆเดินอยู่นู่นน่ะเห็นไหม สุดสวยมานี่แล้ว หนูพี่พี่เชอมีเกาะหลังพ่อไปแล้วมินดา เขาเป็นเรือกันไปแล้วเห็นไหมล่ะฮะเห็นไหมเห็นไหม เขาเป็นเรือดำน้ำไปแล้ว โอ้โหสุดยอดไหมมินดา
ได้
สุดยอด ฟ้าร้องฟ้าร้องด้านโน้นค่ะแต่ไม่ตกค่ะไม่มาถึงเราหรอกทางเรายังฟ้าสว่างเลยเลย ฟ้าแจ้งเลยนะคะเจ๊อ้วนไปโน่นละ อ่าพาขี่เรือมาแล้ว เรือโดยสารเรือโดยสารเกาะคอมา วิชามีชามีจะลงสไลเดอร์เหรอ ชามีลงสไลเดอร์เหรอ <laughs> ตอนนี้เราไปตามหาพี่สาวกันมินดา พี่สาวอยู่ไหนอะ
ตัวตั้งนาน
ไหน อุ้ยพี่สาวซ่อนแอบอยู่ข้างโขดหิน อยู่ข้างโขดหินนั่นไงนั่นไง เราค่อยๆแอบเดินไปหาพี่สาว เราค่อยๆเดินไปหาพี่สาวกัน อุ้ยพ่อเอาก้อนหินโยนขึ้นมาแล้ว อุ้ยพ่อช่วยทำเขื่อนเขื่อนกั้นน้ำอุ้ยสลาย
ผมเจ๊สวย
ว้ายผมเจ๊สวย พ่อมีผมเจ๊สวยด้วย ชิมินดาเห็นพ่อมีผมเจ๊สวยไหม นู่นน่ะไหนพ่อหันหน้าหน่อย <laughs> มินดาพ่อมีผมเจ๊สวยด้วย นั่นไงนั่นไงผมเจ๊สวย โอ้ยชามีเอาไหมชามีใส่ผมสลายเจ๊สวยเปล่า <laughs> ที่แบบน้ำซัดลงไปนะคะ ขึ้นมาวางเป็นเขื่อนเป็นแนวกั้นน้ำค่ะ น้ำจะได้ไม่ไหลแรงเกินไป แล้วก็เป็นธารน้ำตกสวยงามด้วยอุ้ยเจ๊อ้วนจะมาหาเราเปล่าพ่อ
อ้วนตรงนี้อ้วนตรงนี้กลับตรงนี้
อ้วนกินน้ำพ่ออ้วนกินน้ำกินน้ำก่อนกินน้ำก่อนลูก โอ้ยอุ้ยเจ๊อ้วนกระโดดขึ้นภูเขา เจ๊อ้วนของเราอุ้ยบอกเลยว่าตอนนี้เจ๊อ้วนของเราผู้พิทักษ์ป่านะคะผู้พิทักษ์ป่าไม้ลำธาร นี่มีธารน้ำตกไหลไปตรงนั้นเล็กๆด้วยน่ะตรงหญ้าตรงนั้นน่ะมินดาเห็นไหม
เหรอ
ใช่ ไปไหนกันจ้าสองพ่อลูก
อืมมันก็สวยไง
ไปผจญภัยที่ไหนต่อคะเนี่ยปีนป่าย
ไปด้วย
มาแล้วมาแล้วค่ะสองพ่อลูกมาแล้วสองพ่อลูกของเรา <laughs> พ่อบอก
มาเดี๋ยวพ่อจะดำน้ำให้ดู
พ่อบอกเหนื่อยมากเดี๋ยวพ่อดำน้ำให้ดูนี่ตรงแอ่งนี้เลยนะตรงแอ่งนี้แบบ บรรยากาศดีมากเชอมี น้ำใสมากเพื่อนๆวายเชอมีพ่อหาย พ่อหายเจ๊อ้วนก็อยู่ตรงนี้เจ๊อ้วน เจ๊อ้วนดู
พ่ออาบน้ำด้วย
อุ้ยเจ๊อ้วนพ่อเจ๊อ้วนเดินลงน้ำพ่อดูซิเจ๊อ้วนจะข้ามน้ำได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เจ๊อ้วนเจ๊อ้วนเดินขึ้นไปแล้วค่ะเจ๊อ้วนเดินขึ้นไปแล้วเจ๊อ้วนลงไม่ได้
เดี๋ยวพ่อไปเอาเจ๊อ้วนลงมาก่อนแป๊บนึงนั่งรอตรงนี้นั่งรอตรงนี้
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อไปเอาเจ๊อ้วนลงมาก่อนเชอมีเชอมีนั่งตรงนี้นั่งก้อนหินกับแม่
นั่งนี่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 
อ่านั่งนั่งตรงนี้ดูพี่เชอมีนั่งแล้วค่ะเห็นไหมมินดาเห็นไหมพี่ก็นั่งแล้วเห็นเปล่า
นั่ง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 ตรงหัวพ่อเจ๊อ้วน พ่อขอเจ๊อ้วน
อ่ะเดี๋ยวพ่อไปช่วยเหลือเจ๊อ้วนก่อนพ่อเป็นกู้ภัย
เจ๊อ้วนเจ๊อ้วนจะลงน้ำไหม
พ่อเป็นกู้ภัย
ไม่อยาก
เจ๊อ้วนเขาอยากข้ามฝั่งเฉยๆพ่อเขาไม่ได้จะลงน้ำ
พ่อเอาอะไรมา
เจ๊อ้วนไม่ชอบลงน้ำ
อะไรอ่ะ ขอดูหน่อย
อ่ะพ่อช่วยเหลือเจ๊อ้วนแล้ว <laughs> เจ๊อ้วนกลัวพ่อลงน้ำค่ะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยวพ่ออุ้มพ่อช่วยเหลือเดี๋ยวพ่อช่วยเหลือเจ๊อ้วนก่อนพ่อเอาเจ๊อ้วนข้ามฝั่งก่อนลูก พ่อเจ๊อ้วนข้ามฝั่งนะคะนี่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 ลุยน้ำไปแล้วอุ้ยพ่อเป็นกู้ภัยกู้ภัยโคตรเท่เลยอ่ะอุ้ยปลอดภัยแล้วเจ๊อ้วน หลังจากกู้ภัยช่วยเหลือสัตว์เราก็จะลงน้ำนะคะตูมวาย <laughs> เจ็บก้นไหมถามพ่อสิ <laughs> อ่าต่องตองต่องตองลงไปหาพ่อแล้วเชมีมาหาแม่มา
ก็อะไรมาอีก ใครจะว่ายน้ำ
เชมีมาหาแม่แล้ว น้ำใสมากเดี๋ยวแม่ไปหาเชอมีนะคะ เออมินดาไปเล่นทานน้ำตกกับพ่อนุ่นนะจ๊ะสาวมินดา เกาะแม่ตลอดเลยอ่ะ
อยากไปหา
<laughs> กินขึ้นมาแล้ว ทำฝายกั้นน้ำนะคะไปเชอมีไปช่วยพ่อ
อันนี้
อ่ากู้กู้ภัย
พ่อพ่อ
กู้ภัยพิทักษ์ป่าไม้ธรรมชาติอ่ะ
อยากไปหาไปด้วย
โอเคอ่ะไปเหยียบเหยียบลูกไป โอ้ยแม่แม่สบายตัวแล้วค่ะตอนนี้ แม่สบายตัวแล้วค่ะ
น่าจะใหญ่แล้วก็เดินเลย
อะไรพ่ออ๋อใช่ใช่ข้างบนคือคนคนเล่นเยอะเลยนะคะด้านบน เรามาทางปลายปลายน้ำค่ะนี่นี่ทอดยาวลงมาเลย
ไปไม่ได้สองคนต้องเอาน้องไปคนนึงก่อน
นี่
ให้แม่พาแม่
โน้นยาวไปถึงโน้นเลยแล้วก็ลงเขื่อนลงอ่างเก็บน้ำนะคะบรรยากาศดีดี เดี๋ยวขอตัวเล่นน้ำก่อนนะเพื่อนๆโอ้ยเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวสองสาวขอตัวเล่นน้ำต่อก่อนนะคะบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ โอ้บรรยากาศดีมากค่ะจุ๊บจุ๊บ